Sis Kitchen by Lactasoy สนับสนุนโดย เริ่มเลยวันนี้รักตัวเอง Lactasoy Extra 300 High Calcium รักคุณไม่เปลี่ยนแปลง
ถึงแม้ว่าตอนนี้เนี่ยนะคะจะมีร้านอาหารญี่ปุ่นอาหารเกาหลีออกมาเยอะแยะมากมาย แต่ว่าสาวๆค่ะยังไงก็อย่าลืมอาหารไทยนะคะ เพราะว่าอาหารไทยเนี่ยก็อร่อยไม่แพ้ชาติไหนเลยทีเดียวละค่ะ แล้ววันนี้นะคะเจนจะมาทำข้าวห่อหมกทะเลผัดค่ะ และส่วนผสมของเมนูนี้นะคะก็มีนี่เลยค่ะ น้ำมันนะคะ กุ้งปลากระพงปลาหมึกนะคะพริกชี้ฟ้า ใบมะกรูดนะคะผักกาดขาว โหระพา ต้นหอมนะคะ แล้วก็มีไข่น้ำปลา น้ำตาล และที่สำคัญขาดไม่ได้เลยนะคะ นมถั่วเหลือง Lactasoy ค่ะ เริ่มจากตั้งกระทะให้ร้อนเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคะ เราก็ใส่นมถั่วเหลือง Lactasoy ลงไปเพื่อที่จะผัดกับเครื่องแกงนะคะ แล้วก็ใส่เครื่องแกงลงไปสักประมาณช้อนหนึ่งนมถั่วเหลืองเนี่ยมีประโยชน์มากเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าดื่มได้ทุกวันเนี่ยนะคะ จะมีประโยชน์กับร่างกายมากๆเลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ใส่กุ้งนะคะ ปลาหมึก เราใส่พริกลงไปด้วย แล้วก็ผัด ใส่น้ำปลาลงไปค่ะ ไข่ไก่นะคะ แล้วก็น้ำตาลนะคะ โอ้โห หอมมากเลยคุณผู้ชม ใส่ผักลงไปค่ะ ผักกาดขาวนะคะ ใบมะกรูดหน่อยนะคะ ผัดรวมกันค่ะ หลังจากผัดทุกอย่างเข้ากันเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคะ เราก็จะตักใส่ลงไปบนฟลอยด์นี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ถ้าเกิดว่าใครนะคะ อยากจะลองทำดูบ้างก็เข้าไปดูสูตรได้นะคะ ใน Facebook ของ Lactasoy Club ค่ะ